ยังน่ารักกับหนูเสมอนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วม Final ในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมรวมถึงน้องอุ้มในรอบที่ผ่านมารอบชุดว่ายน้ำน้องๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าที่จริงแล้วอุ้มมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ดีใจมากเพราะว่าได้ไปรอบพิเศษก็คือรอบชุดว่ายน้ำที่พัทยา คืออุ้มอยากจะบอกเลยนะคะว่าเวทีนี้นะคะเป็นเวทีที่น้องๆเดินดีที่สุดเท่าที่อุ้มเคยไปร่วมงานมา แล้วก็โชว์ Opening ก็ดีที่สุดเท่าที่อุ้มเคยเห็นมาของปีนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้ร่วมงานจนมาถึงตอนนี้ค่ะ
ครับผมและอีกหนึ่งคนอิงฟ้าเรียกได้ว่า
ค่ะ
มาเกือบทุกปีเลยสำหรับมิสแกรนด์นครสวรรค์เราประทับใจอะไรในจังหวัดนครสวรรค์ครับอิงฟ้า
อันดับแรกเลยก็ประทับใจ พี ดี ค่ะ เพราะว่าคือในทุกๆปีเนี่ยฟ้าจะเห็นการตัดสินที่เรารู้สึกว่าพูดตรงๆว่าไม่มีการล็อกมงเลย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือตัดสินจากหน้างานจริงๆ แล้วก็เสียงของพวกเราเนาะกรรมการก็เราก็รู้สึกว่าเราก็มีส่วนในการที่เอามาตรงกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่องานวันนี้ชอบโชว์เปิดนะคะสำหรับน้องๆที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือโชว์เปิดจริงๆ แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของน้องๆทุกๆคนเอ่อผู้เข้าประกวดทั้งหมด สามสิบ คนก็ทำได้ดีค่ะ ในรอบชุดว่ายน้ำฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ในรอบชุดราตรีนะคะ แล้วก็เอ่อโอ้แล้วก็หลายรอบมาก <laughs> หลายสิ่งนะคะ ขอบคุณการต้อนรับตลอด สาม ปีที่ฟ้ามานะคะ พี่น้องชาวนครสวรรค์หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็อบอุ่นเสมอเลยขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมอ่าและท้ายกันนี้ครับสแน็คครับมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมทั้งสามสิบคนรวมถึงว่าที่สามจังหวัดของเราในวันนี้ครับสแน็ค
หลังจากนี้ถ้าจะแนะนำก็คงเป็นเรื่องในสติ เนี่ยตอนนี้ตัวเองเริ่มไม่มีสติเท่าไหร่แล้วนะคะ <laughs> ก็ให้น้องๆดูไว้นะคะ ถ้าไม่มีสติก็จะรวนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรอบต่อไปไม่ว่าจะในรอบชุดราตรีหรือการตอบคำถามนะคะ ก็อยากจะให้มีสติเยอะๆ หรือถ้ารู้สึกว่าตื่นเต้นก็ลองหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็มีแบบว่าความสุขในการเดินการตอบคำถามนะคะ แล้วทุกๆอย่างมันจะทำให้คนที่รับชมคุณนะคะ มีความสุขไปด้วยค่ะ
ขอบคุณสแน็คครับพี่อุ้มเหรอครับ
ก็อยากจะแนะนำอะไรดีล่ะ ก็อยากให้มีความสุขทุกครั้งที่เดินออกมาหน้าเวทีค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ เป็นวัน Final Show แบบมันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เพื่อแก้ไขอะไร ดังนั้นเดินออกมาด้วยความมั่นใจค่ะ ต่อให้มันจะล้ม แต่คุณก็แค่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ enjoy moment ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมและท้ายกันนี้ครับคุณผู้จัดการกองประกวดครับคุณอิงฟ้าครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เหมือนกันค่ะ ในรอบชุดว่ายน้ำแอบเห็นหลายๆคนเดินผิด blocking นะคะ อยากให้มีสติแล้วก็ในทุกก้าวที่เราเดินออกมาทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ รวมถึงการมองกล้องในแต่ละจุดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่างานวันนี้จัดดีมากๆนะคะ รวมถึงขอชื่นชม เมื่อกี้ลืมชมค่ะ ซี จี ด้านหลังก็คือสวยมากๆจริงๆ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าทาง พี ดี เป็นคนออกแบบเอง ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ สวยมากๆจริงๆ สมเป็นกับ สมกับเป็นนครสวรรค์จริงๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆในรอบชุดราตรีนะคะ รวมถึงในรอบตอบคำถามยังไงนะคะ กองเชียร์ก็พยายามส่งเสียงเป็นกำลังใจให้น้องๆเยอะๆ เพราะบอกตรงๆว่าในการประกวดในการเดินบนเวทีเนี่ย เวลาที่เราได้ยินเสียงกรี๊ดหรือเสียงกำลังใจที่ส่งมาจากด้านล่างจะยิ่งทำให้น้องๆมี energy มีพลังที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับคือคำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่ของเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสแน็คอุ้มและอิงฟ้าด้วยนะครับ